จริงๆแล้วผมก็อยากจะพูดว่า พอทุกอย่างอยู่ในสติหรือว่าจิตสากลแล้วนะครับ เราจะรู้ได้เลยว่าช่วงเวลาปัจจุบัน สิ่งต่างๆ สภาพแวดล้อม ผู้คน และสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้านั้น เป็นสิ่งสำคัญที่สุด ที่ผมเลือกใช้ชื่อผลงานว่าเนวาน่า เพราะว่าผมมองเห็นว่าคำว่าเนวาน่าหรือว่านิพพานเนี่ย มันเป็นคำที่ที่สวยฮะ เป็นคำที่ไพเราะ แล้วก็เป็นคำที่ดีงามนะครับ ผมก็เลยชอบแล้วก็อยากจะเลือกใช้คำคำนี้มาสื่อแทนกับผลงานชิ้นนี้ของผมนะครับ เพราะความชอบส่วนตัว ผมได้เลือกใช้ใบมีดในการสเก็ตผลงานนะครับ เพราะว่าผมต้องการร่องรอยของความเฉียบคมของใบมีด ใบมีดที่ผ่าตัดจิตใจของมนุษย์ได้ มันเฉียบคมมากขนาดนั้น ตั้งแต่โบราณกาลมาแล้วเนี่ย เขามักจะยกย่องสีทองให้เป็น เป็นสิ่งที่มีคุณค่าสูงสุดยิ่งหรืออะไรเงี้ย ซึ่งผมก็จะเปรียบว่าเป็นสติปัญญา ความเฉียบแหลม ความฉลาด หรือว่าช่วงเวลาปัจจุบันนะครับ รูปทรงของของสีทองนะครับ ที่ผมแปะแปะทองลงไปเนี่ย ผมต้องการเปรียบเหมือนแสงที่สว่างวาบเข้ามาในความมืด ความมืดของจิตใจมนุษย์นะครับ ที่มีทั้งความกังวล ความกลัวนะครับ ในอนาคตหรืออะไรต่างๆที่ที่เป็นด้านลบ แต่ส่วนแสงที่ผมเปรียบเทียบเนี่ย ผมเปรียบเทียบถึงแสงที่เหมือนสายฟ้าที่ผ่าลงมากลางใจ สว่างวาบแล้วเราก็เห็นทุกสิ่งทุกอย่างสะท้อนถึงตัวตนตัวเองขึ้นมาได้ จริงๆแล้วผมทำผลงานชิ้นเนี้ยคือผมต้องการเรียกสติครับ คือเวลาเราเราอยู่เราอยู่ต่อหน้า หรือว่าเห็นเห็นผลงานนะครับ อันนี้สำหรับส่วนตัวผม เห็นผลงานชิ้นนี้แล้วมันเหมือนมันเรียกสติผมขึ้นมาได้นะครับ